gograph ep นี้เราจะพาทุกคนมาดู หก lounge ในสนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ lounge ของสายการบินที่เป็นเครือพันธมิตรกับการบินไทย เผื่อว่าใครมีจะไปทริปไหน ต้องมารอที่สนามบิน จะได้เลือกกันถูกว่าอยากไปใช้บริการที่ไหนบ้าง แถมตอนท้ายมี Review Business Class ให้ด้วยนะ พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย The Coral Finest Business Class Lounge และอีกชื่อหนึ่งก็คือ Cocoon ที่นี่เพิ่งเปิดใหม่ล่าสุดเลย ตั้งแต่มิถุนาปีที่แล้ว สองพันสองสิบสาม เขาเปิดให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องข้างในสวยมาก แล้วก็โมเดิร์นสุดๆ ดูน่านั่ง แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากมาพักผ่อน ไม่ได้เน้นกินหนักมาก เพราะว่าอาหารที่นี่ก็จะเป็นอาหารแบบสุขภาพ สลัด ผลไม้ อะไรแบบนี้ แล้วก็ที่เราชอบสุดๆ คือมีต้นไม้ใหญ่มาก ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มานั่งอ่านหนังสือได้เลย เหมาะกับคนที่มองหามุมสงบสงบ ส่วนใครถ้าเป็นสาย entertain เขาก็มี Entertainment Room ด้วยนะ เราสามารถให้คนมานวดในนี้ได้เลย อันนี้คือ butter beer ค่ะ เพื่อนบอกว่ามาเราต้องกิน เป็น signature ของที่นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นม็อกเทลเมนูเดียวที่มีหวานดีครับ ไม่เมา
บัตเตอร์เบียร์
อร่อยดีนะ แต่มันหวานๆนะ
หวานหวาน
The Coral Finest Business Class Lounge หรืออีกชื่อเรียกหนึ่งที่เขามักจะเรียกตรงนี้ก็คือว่า Inter D หรือมาจากคำว่า International Gate D นั่นเอง ที่นี่เหมาะกับคนมาเน้นกินอาหารฝรั่งโดยเฉพาะ เพราะว่าจะมีอาหารเยอะกว่าตรงโคคูน มีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานอย่าง Afternoon Tea ส่วนการตกแต่งข้างในก็จะออกแนวหรูหราสวยงามแบบผู้ดีอังกฤษเลยแหละ แต่ข้างในก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ จริงๆ ข้าง Coral Finest เนี่ย ก็จะมี lounge ที่เป็น First Class ด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็สามารถใช้ Priority Pass บวกกับเงินอีก สองพัน บาท ก็สามารถเข้าไปใช้ได้เลย แต่ว่าเราไม่ได้จ่ายเพิ่มนะ แต่เขาบอกว่าข้างในเนี่ยก็จะมีเมนู à la carte ให้เลือก ทั้งเป็นเมนู Western ญี่ปุ่น จีน แล้วก็ไทย ส่วนนวดเนี่ยก็จะได้ถึง สามสิบ นาทีที่เป็นคอบ่าไหล่นะ แล้วก็เท้าด้วย King Power Space เหมาะกับคนที่อยากกินแบบรีบๆ มือว่างกลัวหิวบนเครื่องบินอะไรแบบนี้ พื้นที่ในนี้ก็ไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็ดูสะอาด modern ตกแต่งแบบ futuristic นิดๆ ข้อดีก็คือคนไม่เยอะ แล้วก็ไม่วุ่นวายเลย ออกแนวแบบเป็น service แบบ self automation คือถ้าเรามาถึงเนี่ย เราก็สแกนเมนูจาก คิว อาร์ code แล้วก็กดสั่งเลยว่าเราอยากจะเลือกเมนูอะไรมาทานบ้าง แล้วก็ต้องไปรับอาหารมานั่งทานเองนะ
อันนี้ก็คือเป็นข้าวต้มหมูสับ แล้วก็มีนี่ขนมจีบ มีซาลาเปาแล้วก็ของหวาน มีสลัดข้าวโพดด้วยค่ะ
มีเครื่องดื่มนิดหน่อยนะคะ ให้หยิบเองแล้วก็มีป๊อปคอร์นแล้วก็มารับอาหารตรงนี้ค่ะ Royal Silk Lounge ของ Thai Airways ที่นี่ก็ถือว่าใหญ่ที่สุดเทียบกับที่อื่นๆ เพราะมีพื้นที่ถึง สองพันสี่ร้อยสิบ ตารางเมตรเลยนะ เขาบอกว่าสามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนเลย ข้างในก็เลยมีคนเยอะอยู่ แล้วก็มีอาหารให้กินให้เลือกเยอะมาก เป็นอาหารหนักๆทั้งนั้นเลย แต่ก็มีทั้งคาวหวานไอติม ครบ จบมาก เปิดให้บริการตั้งแต่ตีห้าจนถึงตีสองของอีกวันหนึ่ง
ตอนนี้ค่ะเราก็เข้ามาอยู่ในเลาจของการบินไทยแล้วนะคะ ข้างในก็ถือว่าใหญ่โตหรูหราอยู่นะ แล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเข้าห้องน้ำคือในข้อดีของที่เนี่ยคือเป็นเลาจที่มีห้องน้ำข้างในนะ บางที่อาจจะไม่ได้มีห้องน้ำเป็นของตัวเองต้องออกมาจากเลาจแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำข้างนอกค่ะ
นี่ค่ะ การบินไทยอีกที่ เพิ่งรู้ว่าเขามีทำกะเพราสดตรงนี้ด้วย ส่วนอีกอันของ Thai Airways ก็คือ Royal Orchid Prestige Lounge อันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ใหม่ที่เพิ่งทำเพิ่มเติมจากอันเดิม จริงๆก็สามารถเดินทะลุกันได้เลยแหละ ข้อดีของตรงนี้ก็คือ มีครัวให้สามารถสั่งอาหารจากเชฟได้เลยนะ แต่ก็อาจจะเป็นบางเมนู อาหารรวมๆเนี่ยก็เหมือนๆกัน ไม่ได้ถือว่าพลาดอะไรไป ถ้าจะกินตรงนั้นหรือว่าตรงนี้ แต่ข้อดีก็คือพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีความสว่าง แล้วก็สดใสกว่าพื้นที่เดิมเนาะสุดท้าย เอส เอ เอส Gold Lounge Terminal สาม ที่โคเปนเฮเกน ที่นี่เนี่ยก็เป็น lounge ของ Business Class ของสายการบิน เอส เอ เอส ที จี แล้วก็สายการบินอื่นๆที่เป็นเครือ Star Alliance แต่ต้องเป็นระดับ Gold Member นะ แล้วก็เป็นสมาชิก Euro Bonus Diamond ส่วนพื้นที่ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่ มีหลายโซน แต่ว่าคนก็เยอะตามไปด้วย ส่วนหน้าตาอาหารเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าถ้าเกิดเป็นต่างประเทศก็จะเป็นแนวสลัด แต่ว่าอาจจะเย็นๆหน่อย แล้วก็เป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นอกจากนั้นข้างในเนี่ยก็ยังมีโซนบาร์นั่ง แล้วก็พื้นที่โซนอ่านหนังสือสงบๆด้วยนะหลังจากไปดูทั้งหก Lounge แล้ว เราก็ขอมารีวิว Business Class ของการบินไทยกันนิดนึง ตอนนี้ค่ะ เราเพิ่งตื่นนอนบนเครื่อง Business นะคะ ได้นอนสบายมาก หลังจากที่เราได้มานั่งที่นั่งของเราแล้ว เขาก็จะมาเสิร์ฟเครื่องดื่มให้ แล้วก็มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็นแชมเปญก็ดี หรือว่าเป็นน้ำสมุนไพร พวก signature อย่างเช่น น้ำมะขาม หรือว่าน้ำอัญชันมะนาว แล้วก็มีแจก amenity kit ด้วยนะ ก็จะมีของจำเป็นหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นถุงเท้า ครีมทามือ ยาสีฟัน อันนี้เป็นของมาวิสด้วยนะ แล้วก็แปรงสีฟัน ที่ถอดรองเท้า รวมถึงมีเครื่องหอมที่ช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ไม่ว่าจะเป็น roller ที่ดม แล้วก็มีลิปบาล์มที่ทาปากด้วยนะ ไม่ให้ปากแห้ง ซึ่งแต่ละครั้งไอ้ถุง amenity kit เนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน ก็จะถูกออกแบบโดยแบรนด์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจิมทอมสันหรือแบรนด์อื่นๆ ที่เป็นไทยดีไซเนอร์ แต่ละครั้งก็จะคอยลุ้นว่าเอ๊ะจะได้ถุงอะไรก็น่ารักดี แต่ข้างในเนี่ยของรวมๆก็จะเหมือนกัน ข้อดีของการบิน ที จี ก็คือ เวลาขากลับเนี่ย ถ้าเราอยากอาหารไทยมากๆ ก็รู้สึกอุ่นใจ เพราะยังไงก็มีอาหารไทยให้กินแน่นอน
นี่ก็คือพะแนงเนื้อไข่เจียวนะคะ หน้าตาทานน่าทานทีเดียวให้เยอะมาก มีของหวาน มีสลัดนะจ๊ะ
ส่วนคอร์สที่เขาเสิร์ฟเนี่ยก็คือเยอะมาก ตั้งแต่จะมี appetizer มีของให้กินเล่น มี main แล้วก็ยังตบท้ายด้วย cheese platter อีกนะ แล้วก็ของหวาน เรียกว่าจุกสุดๆเลยค่ะ ก็รวมๆก็ประทับใจเนาะ พอได้นั่ง business class เราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราเข้าใจแล้วแหละ ความแก่กับความสบายเนี่ยมันต้องมาคู่กันเนาะ ก็ใครที่ได้นั่งทริปไกลๆนะคะ ก็แนะนำถ้าเกิดว่าชอบก็รู้สึกว่ามันก็แอบคุ้มค่าอยู่นะ โดยเฉพาะเราที่สามารถแลกไมล์ได้ เราก็รู้สึกว่าเออ happy มากๆ แล้วก็คุ้มค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้ะ ใครเคยไป Business Class หรือ Lounge ของที่ไหน ประเทศไหนก็มาแชร์กันได้นะ สุดท้ายขอฝากช่อง gograph ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปละค่ะ